วันนี้คุณเขียนแผนธุรกิจของตัวเองหรือยัง วันนี้คุณเขียนแผนธุรกิจของตัวเองหรือยัง ไม่ว่าคุณจะมีภูมิหลังอย่างไร ทันทีที่คุณเข้าร่วมทำธุรกิจเครือข่าย หรือเปิดเว็บไซต์ขายของหรืออะไรก็ตามที่สร้างรายได้โดยไม่ได้รับเงินเดือนประจำ ก็ถือว่าคุณกำลังทำธุรกิจ และกำลังเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง เมื่อคุณเป็นนักธุรกิจที่มุ่งหวังความสำเร็จไม่เพียงแต่ความรู้ทางธุรกิจ ความสามารถด้านการบริหาร และการใช้เทคนิคทางการตลาดที่แพรวพราวเท่านั้น ส่วนผสมสำคัญก่อนจะเริ่มต้นธุรกิจคือการวางแผน เพราะไม่มีธุรกิจใดที่สามารถประสบความสำเร็จและเติบโตได้หากปราศจากการวางแผนที่ดี และใครก็ตามที่สามารถประสบความสำเร็จได้ เขาต้องมองเห็นภาพใหญ่หรือภาพรวมของธุรกิจตัวเอง แม้ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจมือใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจเครือข่าย คุณก็สามารถวางแผนธุรกิจของตัวคุณเองได้ไม่ยาก เพราะในทุกรายละเอียดที่ควรรู้และทำความเข้าใจอยู่ใน VCD ท้ายเล่มนี้ นับตั้งแต่การวางแผนธุรกิจระดับบนซึ่งเป็นภาพใหญ่จนถึงในระดับปฏิบัติการและแผนกลยุทธ์ที่คุณต้องค้นหาข้อได้เปรียบและความต่างจากคู่แข่งในธุรกิจโดยมีคีย์เวิร์ดสำคัญคือวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่คุณจำเป็นต้องค้นหาให้พบ นอกจากนั้นในแผนธุรกิจยังจำเป็นต้องมีคีย์เวิร์ดสำคัญอื่นๆที่ผมอยากให้คุณลองเปิดมุมมองและเปิดใจฟัง ก่อนจะเริ่มต้นค้นหาคำตอบแต่ละคีย์เวิร์ดที่ได้รับเพื่อสร้างแผนธุรกิจที่สมบูรณ์แบบเป็นของคุณเอง ทุกอย่างอยู่ในมือของคุณขึ้นอยู่กับคุณจะลิขิตสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้น จงจำไว้ว่าคุณต้องเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์ควบคุมคุณครับ ดังนั้นเชื่อผมวางแผนธุรกิจของคุณตั้งแต่วันนี้ ลองชม VCD ท้ายเล่ม และผมจะบอกคุณถึงวิธีการสร้างแผนกลยุทธ์สำหรับธุรกิจของคุณ